ค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่องพี่องุ่น Channel วันนี้นะคะพี่องุ่นกลับมาแล้วที่พี่องุ่นหายไปเนี่ยก็จะมีคำถาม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 สำหรับญาติๆนะคะว่าไปไหนทิ้งช่องไว้กับญาติทำไม แล้วตอนนี้ช่องเป็นอะไรถามกันมาเยอะมากนะคะเราก็เลยให้ลุงเล็กไป request คำถามมาทั้งหมดเนี่ยให้เอามาถามในช่องนี้แล้วเดี๋ยวตอบตรงนี้เลยนะคะโอเคมาเริ่มคำถามแรกกันเลย คำถามแรกนะคะก็คือคำถามที่ว่าพี่ไปไหนมาทำไมไม่ทำช่องไปทำอะไรมาช่วงนี้ ก็คือเราก็เรียนหนังสือจากตั้งแต่ป ห้า จนตอนนี้ป หก ป หก มันก็ต้องเรียนหนักขึ้นเพราะขึ้นม หนึ่ง นะคะ ก็อาจจะแบบหายไปเป็นปีสองปีเลยก็ได้หลังจากนี้ก็คือมันติดเรียนแล้วก็อาจจะติดไปต่างจังหวัดไปบ้าน ญาติบ้าน พ่อบ้านแม่นะคะ ก็หายไปตามแบบฤดูกาลถ้า แบบ เมษาก็จะไปสงกรานต์ไปอะไรอย่างนั้นนะคะคำถามที่สอง คำถามที่สองนะคะก็คือคาดว่าแบบ จะออกสื่ออีกไหมเพราะว่าเห็นหายไปนานมากๆเลยนะคะ กว่าจะมาก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกสื่อไหมน่าจะอีกประมาณปีหนึ่งมหนึ่งอาจจะมาทำคลิปอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นคำถามที่สามเลย ที่สามนะคะก็คือคำถามที่ถามว่า พี่เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วแล้วก็วันหนึ่งเรียนกี่คาบก็คือตอนป ห้า เนี่ยปกติวันจะเรียนเจ็ดคาบถ้ามีคาบศูนย์เนี่ยจะเป็นแปดนะคะแล้วก็เมื่อก่อนอยู่ชั้นป ห้า ทำคลิปแรกๆเลยพอมาตอนนี้ป หก ก็บางวันก็จะมีแปด เก้าคาบนะคะก็ขึ้นอยู่กับ การเรียนแล้วก็ได้อยู่ห้องดีมันก็จะเรียนเยอะนิดนึงไปคำถามที่สี่เลย ก็คือพี่อายุเท่าไหร่ มีน้องกี่คนมีอะไรกี่คนนะคะก็คือพี่อายุสิบขวบตอนนี้นะคะปีนี้จะสิบเอ็ดแล้วก็ตอนที่ทำคลิปแรกๆน่าจะ แปดน่าจะเก้าแล้วก็ไปสิบตอนนี้ก็กำลังจะไปสิบเอ็ดแล้วขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงส่วนเรื่องน้องเนี่ย มีสองคนนะคะคือเซนโดกับอารินซนมาก ถ้าพี่มีเวลาว่าง พี่จะมาทำคลิปแบบแนวไหน แนวบันเทิง แนวกีฬา แนวอะไร คือต้องขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วขึ้นอยู่กับเวลาวันช่วงเวลาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นสงกรานต์ก็อาจจะถ่ายคลิปเป็นสงกรานต์ ถ้าแบบปีใหม่ก็อาจจะถ่ายปีใหม่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อ่ะ มันไม่มีเวลาจริงๆ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่จะลองถ่ายคลิปแบบแนวกีฬาก็แล้วกัน มีคนบอกอยากให้ถ่ายแนวกีฬา ที่ผ่านมาผลการเรียนดีไหมอะไรดีไหมของป ห้า นะคะ ก็คือป ห้า สอบ ส่วนใหญ่พี่จะได้ที่สองที่สามนะคะ เอ่อตอน ท้ายเทอมเนี่ย พี่สอบได้ประมาณ สามจุดแปดหก นะคะ ได้ที่สามก็ถือว่ายังดีกว่าได้ที่โหลนะทุกคน อันนี้อ่ะไม่ได้มาจากคนอื่นไม่ได้มาจาก เอฟ ซี นะ มาจากพี่เอง พี่อยากถามว่าถ้าพี่กลับมาทำคลิปแล้วทุกคนอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนสไตล์ไหนแบบอย่างเช่นแบบแนวกีฬาเล่นบอลอะไรอย่างนี้พี่ทำได้หมดเลยนะ แต่อย่าให้ไปนั่งเครื่องบินก็พอกลัวความสูงนะคะ ก็คือถ้าอยากทำแบบไหนก็โพสต์มาเลย มีแต่คนมีลุงป้าน้าอะไรที่เขามาทำคลิปนะคะเขาถามว่าถ้า ถ้าเขามาทำต่อเนี่ย เราจะพอทนได้ไหมเราก็บอกได้นะ แต่ขอยอดวิวแบบ แสนซับเลยได้ไหมอยากเป็น TikTok เอ้ยไม่ใช่อยากอยากเป็น TikTok ด้วยอยากเป็น YouTube ด้วยอยากเป็นทุกอย่างเลยที่ได้ออกสื่อนะคะ เพราะว่าเราชอบในการถ่ายในการเต้นในการอะไรเราชอบกิจกรรมนะคะแล้วก็คือแบบอยาก ถามว่าทนได้ไหมทนได้มากทนเพราะว่าเขาไปที่สวยๆได้ส่วนเราที่ไม่มีเวลาก็แบบอยู่บ้านเรียนอะไรตามอะไรเรานะคะ คำถามสุดท้ายนะคะก็คือ เอ่อพี่มีความสุขไหมที่ตลอดสองปีหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ที่มีผู้ติดตามประมาณ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะ ก็บอกว่ามีความสุขมากตอนแรกก็มีแค่คนสองคนนะ เพราะว่าญาติมากดติดตามให้ตอนแรกก็ทำคลิปอะไรเองหมดเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามมา เพราะว่าเราอยากได้ยอดวิวยอดซับจริงๆ เราอยากแบบมีโล่เพชรโล่ทองเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นเขาบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น แค่ครบพันคนเราก็ดีใจมากๆแล้วไม่ต้องเอาโล่อะไรก็ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะ ที่ติดตามสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ